ไปกับแก๊งเพื่อนสาวณเดชน์ดูอินสตาแกรมแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเฮ้ยความคิดถึงมันห้ามไม่ไหวอะ
เฮ้ยณเดชน์พูดอย่างนี้เหรอ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเราเห็นเพื่อนเขาแล้ว
นี่ไงแก๊งเพื่อนสาวเขา
เออวันก่อนเราบอกเอ้ยอยากเห็นเพื่อนเขาจังเลย
เห็นไหมเราแบบคือเห็นความน่ารักของญาญ่าณเดชน์ณเดชน์คนทนคิดถึงไม่ไหว
อ๋อ
เลยต้องบินตามไปภูเก็ตเลยพอนักข่าวถามณเดชน์ตอบชัดเจนเลยนะคะ บอกว่าใช่ครับผมบินไปเซอร์ไพรส์เพราะความคิดถึงมันห้ามไม่ไหวไง
โอ้โห มันต้องอย่างนี้
เป็นไงล่ะ พอตอบแล้วนักข่าวกรี๊ดกันทั้งนั้นเลย และนักข่าวของเราค่ะ ล่าสุดไปเจอกับ Yaya Urassaya เดี๋ยวต้องถามประเด็นนี้สักนิดหนึ่งได้ยินว่าณเดชน์เนี่ยหยอดคำหวานมาสักขนาดนี้ เจ้าตัวเขารู้สึกยังไง แล้วก็ถามถึงภาพคู่ที่ผลัดกันจิ้มที่หัวใจ
เออ
ว่าเฮ้ยใครเป็นคนคิด
จิ้มที่ไหล่
ยังไง จิ้มที่หัวใจ
จิ้มที่ไหล่
<laughs> ไม่รู้เรามโนว่าจิ้มที่หัวใจ
ไหปลาร้าไหปลาร้าตรงนั้นอ่ะ
ประมาณนั้น
<laughs>
ไม่รู้ว่าเขาแบบหมั่นเติมความหวานกันแบบนี้เรื่อยๆหรือเปล่า แล้วแบบหวานอย่างนี้ตลอดเลยไหม เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดจาก Yaya Urassaya กันเลยค่ะ
จริงๆ เป็นทริปที่แบบว่า plan กับเพื่อนๆ ค่ะ มีผู้หญิง 8 คนค่ะ ก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะมาด้วยแต่ว่าเขาก็แบบว่าเซอร์ไพรส์แบบว่าซื้อตั๋วเครื่องบินมาเจอกันที่นู่นเลย
พี่คือผู้ชายคนเดียวเลย
ผู้ชายคนเดียวเลยค่ะ
ที่รู้สึกไงที่เขาบอกว่ายอมเสนอหน้า
<laughs> ไม่ขนาดนั้นคือจริงๆ เหมือนว่า พี่แบร์ก็รู้จักเพื่อนหนูอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนด้วยกันมาประมาณ10 ปีแล้ว แต่ไม่เคยแบบว่าต้องอยู่
นาน
ในเวลาที่เกินแบบว่า6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าโอ้สนุกดีแบบผู้หญิงทุกคนก็มีความแบบว่าต้องแบบว่าพวกเราไม่ค่อยโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเข้ากับพวกเราได้
เพราะความคิดถึงทริปนี้เขาบอก
<laughs> แล้วเขาก็อยากเที่ยวด้วย
เออ
<laughs> ค่ะ
รู้สึกไงเขาบอกว่าเพราะความคิดถึงเลยต้องไปหาเรา
รู้สึกดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเราคิดถึงเขาไหมคะ
ก็คิดถึงอยู่แล้วค่ะ ก็เขาทำงานหนักพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็ปิดกล้องหนังไปแล้วก็ยังพอมีเวลาบ้าง
แต่ว่าเป็นทริปกระชับรัก
กระชับรักเหรอคะ น่าจะเป็นแบบว่าการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพี่แบร์กับเพื่อนหนูมากกว่า <laughs> ให้เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของแก๊งอะไรอย่างนี้ คือจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายรูป Infinity ค่ะ แต่คือด้วยการที่เหมือนว่าพี่แบร์เขามาถ่ายรูปให้พวกเรา เพื่อนหนูก็เลยถามว่าเนี่ย you อะไม่ได้ถ่ายเลย เดี๋ยวถ่ายให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยืนข้างๆกันก่อน แล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันดูเหมือนแบบ ห่างกันจังเลย ก็เลยหันมาจิ้มกัน ไม่ได้ตั้งใจว่าแบบต้องเป็น Infinity อะไรขนาดนั้น
หวาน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 ไม่หยุดหวานไม่หยุด
จริงๆเขาก็สม่ำเสมอมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เนี่ยเขาหวานตลอดอยู่แล้ว
ค่ะเขาสม่ำเสมอแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
เราชอบไหมครับความหวานอย่างนี้
ชอบ ดี
อยากให้หวานตลอดไหม
ก็ดีค่ะ
สัมภาษณ์ไปก็มีความเขินไป
มันเคี้ยวจังเลย
เออ
อะไรอย่าง
ห่างกันจังเลยก็เลย
ค่ะห่างกันจังเลยก็เลยขอจิ้มกัน
มาจิ้มกัน เอามาจิ้ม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 กันจิ้มกันจิ้มกัน
ห่างเออจิ้มไหล่จิ้มไหล่อยู
จิ้มไหล่จิ้ม
่
เออจิ้มกัน
ไหล่อะไรอย่างนี้อย่างนี้แต่ลักษณะนี้เหมือนชี้ผู้ต้องหา
<laughs> มีผ่านกระจกด้วย
ไม่ได้เหมือนเขาเลยอ่ะ
คือแบบถ้าอย่างนี้แล้วปิดตาใช่เลยอ่ะ
เออ
นี่ทรงผมเธอได้อยู่นะกับยาย่าเนี่ย
ไม่แต่ ผมพี่ด้าเหมือนนะ
อุ้ยเหรอทรงเดียวกันเลย
สิ เออ
ไม่ใช่แค่ทรงผมความสวยก็ได้
นี่
อาเทียบกัน
อันนี้เทียบเลย
นี่
ได้อยู
เหมือนเลยอ่ะ
่
เดี๋ยวขอดึงปอยหวานมานิดนึงนะคะจะได้เห็น Yaya Urassaya หยุดเทียบภาพน่ากลัว
เออ
ภาพน่ากลัว เดี๋ยวเราฟินกันต่อเนื่องเลย กระชับเติมความหวานกันที่ภูเก็ตแล้วเขาก็ยังเติมความหวานกันเรื่อยๆเลยล่าสุดไปดินเนอร์ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะสังเกตว่าทั้งคู่ถึงแม้ว่าไม่ได้ไปกันแบบ2
อืม
ต่อ 2แต่ความหวานไม่น้อยลงเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าญาญ่าโพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มลงบนอินสตาแกรมซึ่งถ้าสังเกตดีๆคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคือยังไงรู้ไหม
อ๋อ
คือเขามี moment คือยาย่าเอื้อมมือไปจับณเดชน์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ
อ๋อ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 
้ย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมล่าเริงสนุกสนานและที่สำคัญก็คืออะไร
คือทีมงานเราก็ขยันซูมด้วยเนาะ
เออ
ซูมต้องซูมและที่สำคัญคือไงสีเสื้อ
โอ้แมท
มาเป็นเซ็ต
เหมือนกัน
กัน
เป็นเสื้อคู่
อ๋อเสื้อคู่
เป็นใส่สีแดงเหมือนกันเลย
เฮ้ยแต่ถ้ารูปเมื่อกี้ถ้าไม่สังเกตดีๆอ่ะคือนึกว่ามือแบรี่ไง
อ๋อแต่นี่เขาเอื้อมไปจับไง
นึกออกไหม เออแต่เป็นมือของยาย่าไป
อะไรแบบนี้
เสื้อคู่เนี่ยไม่
จับ
ฮะ
ธรรมดานะเนื้อผ้าเดียวกันอีก
ทำไมคะ เวอร์
เอาดูดิเป็น
ฮะ
<laughs>
แบบหน้าเห็นไหม
มาจากพับเดียวกันน่ะเหรอ
เนื้อผ้าเดียวกัน
คือยาย่าตัดเผื่อณเดชน์ไปด้วยเลยอะเหรอคือแบบแล้วมีคนก็เลยเข้าไปแซวแบบว่าอุ๊ยแหมเสื้อคู่เก่งเสื้อคู่อีกแล้ว
อ่า
บางคนก็แบบว่าเสื้อคู่แบบนี้ยาย่าจัดให้แน่นอน
อ่า
เพราะว่าเวลาแบบเขาไปทริปกันหรือว่าไปไหนส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นเสื้อผ้าแบบเซ็ตเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยาย่าเขาจะเป็นคนจัดเซตให้ว่าแบบ
หรอ อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงพี่แบทใส่แบบนี้จะได้ถ่ายรูปมาสวยอะไรอย่างนี้
เพราะผมจำได้ก่อนหน้านี้มีคนไปแซวณเดชน์เยอะว่าเวลาแต่งตัวไปในที่สาธารณะจำได้ไหมมีรูปหลุดออก
ค่ะ
อ๋ออ่า
มา
ใช
อ่าอ่า
่ ฉันจะเป็นคนเดี๋ยวนี้แต่งตัวดีไหมล่ะ
ตอนนี้ ของยาย่าจัดให้
ยาย่าจัดให้
คอสตูม
อืม
เป็น costume จัดให้เลย
แต่ว่าถ้าคนจะจัดให้ได้นี่เขาต้องอยู่ที่เดียวกันไหม
ไม่จำเป็นเป็นการซื้อเสื้อผ้าให้กันนะคะ
แหมเดี๋ยวนี้เขาสั่งออนไลน์ก็ได้
เออ
เขาอยู่คนละที่
อ่า
ยาย่าอยู่ย่านสุขุมวิทส่วนณเดชน์บ้านอยู่นู่นเลย
รู้เก่งรู้เก่ง
เดี๋ยวรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็น
อยู่แถววัชรพลเลย
บ้านอยู่ขอนแก่น
ไม่อยู่แถววัชรพล
โอ
อ้าวทำไมฉันรู้เพราะอะไรรู้ไหม
้
อะไรฮะ
ฉันก็เห็นณเดชน์อะถอดเสื้อวิ่ง
เพราะอะไร อ๋อ
อ๋อคุณอยู่แถวนั้น
เมื่อก่อนอยู่แถวนั้น
อ๋อเหรอ
ดีมากตั้ง ล่วงเลยอะ
<laughs> กำลังนึกภาพตามอยู่
เป็นไง
เวลาเมาเรื่องคนอื่นเนาะ
กำลังนึกภาพตามอยู่
กำลังเมาเรื่องอยู่
เออ
ดีมากตั้งแต่เห็นณเดชน์ถอดเสื้อวิ่งย่านนั้นน่ะ
ฮะ
ออกกำลังกายทุกวันเลย
<laughs>
อยากมาเตะบอลบ้างอยากมาอะไร
แต่พี่ดาด้าไม่ได้ถอดเสื้อวิ่งนะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้อันนั้นไม่ได้จริง
โอเคโอเค <laughs>